สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการ rungch ครับผม วันนี้พบกับผมลังในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปขอมาจัดให้ครับผม อี พี ที่สองกันแล้วนะทุกคน ก็คือคลิปนี้ทำมาเพื่อตอบคำถามครับ ที่ค่อนข้างมีประโยชน์และมีสาระ ที่มีเพื่อนๆถามเข้ามาในคอมเมนต์นะครับผม คลิปนี้เราก็จะมาจัดให้ครับผม แน่นอน ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งดีๆนะครับมีน้องคนนึงถามเข้ามาว่าพี่ครับผมอยากได้ปืนดีๆเนี่ย หาจากที่ไหนบ้างเน้นเป็นสายฟรีนะครับผมนะก็เลยคลิปนี้ครับจัดให้เลยนะเดี๋ยวจะแถมครับหลายๆอย่างเข้าไปด้วยนะเพราะว่าข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลดีๆสำหรับผู้เล่นที่เริ่มต้นใหม่นะครับจะได้มีความเข้าใจ แล้วก็มีกำลังใจในการเล่นด้วยเลยการที่เราจะได้ปืนดีๆและฟรีนั้นนะครับผม มีด้วยกันหลากหลายนะครับที่จะหาวิธีใช้นะแต่คำว่าดีเราจะมาอธิบายกันก่อนดีกว่าคำว่าดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าใหม่จ๋านะครับ นะเพราะว่าปืนใหม่ก็ใช่ว่าจะดีนะครับ นะ อะไรประมาณนี้ครับปืนนั้นนะครับมันเหมาะกับหุ่นแต่ละตัวกับสถานการณ์แต่ละสถานการณ์กับแมปแต่ละแมปครับผมไม่ใช่หมายความว่าปืนอันเนี้ยมันจะดีและทุกสิ่งทุกอย่างเลิศเลอนะครับนี่คือคำว่าดีก่อนนะ แรงที่เราอยู่ก็เป็นส่วนสำคัญนะ ปืนที่ไม่ใช่ tier อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างครับ ปืนที่มันไม่ใช่ tier สี่ tier สี่คืออะไร tier สี่ก็คือปืนสีส้มฮะ tier สามนี่ปืนสีม่วงนะครับ tier สองก็ปืนสีฟ้านะครับตามลำดับนะหาสีฟ้าก่อน สีฟ้ามีไหม นี่ครับปืนสีฟ้านี่ครับ tier หนึ่งก็คือเป็นปืนสีขาวก็คือปืนเริ่มต้นครับเริ่มแรกพวกเนี่ยครับพวก Punisher อะไรพวกเนี้ยนะ ก็เป็นปืนเริ่มต้นครับสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่ๆก็จะมีปืนประมาณนี้ครับสีขาวสีฟ้าแล้วก็สีม่วงนะครับสีส้มเนี่ยก็ได้จากการทำกิจกรรมประปรายครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะให้ออกด้วยนะทุกคน การเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันต้องมีการไต่เต้าครับเราก็ต้องเริ่มต้นจาก ของพื้นๆไว้ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยเสาะแสวงหาของดีเอามาใช้ฮะมาเข้าเรื่องกันเลยฮะหลังจากอธิบายให้ทราบและเข้าใจและอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ต้องดราม่านะทุกคนที่มีกันแล้ว หรือรู้กันแล้วเนี่ย ก็ผมมาบอกสำหรับน้องๆที่ไม่เข้าใจนะครับแล้วก็อยากจะทราบรายละเอียดเนาะก็เรียกว่าเป็นข้อมูลดีๆนะฮะและส่วนหนึ่งก็เป็นความคิดส่วนตัวด้วย แต่อาจจะมีประโยชน์ถ้าเพื่อนๆนำไปปรับใช้นะครับโอเคเราไปดูกันเลยฮะว่าตรงไหนบ้างนะที่มันมีปืนผมรวมถึงหุ่นไปด้วยเลยแล้วกันนะเพราะในที่แต่ต่างๆเนี่ยมันมีหุ่นรวมอยู่ด้วยครับนะทั้งหุ่นทั้งโมดูลทั้งทรัพยากรนะครับผมเคยทำคลิปบอกคร่าวๆไปแล้วนะตอนนั้น หนึ่งครั้งนะ เริ่มต้นเลยครับผมจุดที่จะมีปืนนะครับดีๆที่เพื่อนๆเนี่ยได้เล่นได้ใช้กันเนี่ยแล้วเป็นของฟรีก็คือตรงนี้เลยครับ กล่องกุญแจทุกคน กล่องกุญแจเนี่ยเล่นยังไงเพื่อนๆก็ต้องได้กุญแจครับ ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมเริ่มต้นใหม่อะไรก็แล้วแต่ฮะ มันก็ต้องได้กุญแจครับ และในกล่องกุญแจนั้นมันก็จะมี ปืนมีโมดูลให้นะของดีๆฮะ กล่องละร้อยนี่เป็นทรัพยากรนะครับ แต่ยังไม่มีปืนมีอะไรแบบที่แบบ เป็นทรัพยากรต่างๆนะก็ถือว่าโอเค นี่ครับ กล่องละหนึ่งร้อยครับอ๋อเมื่อกี้ผมพูดผิดนะ เมื่อกี้กล่องละสิบอันนี้กล่องละร้อยครับ กล่องละร้อยนี่มันจุไปด้วยผลขับแล้วนะ ปืนนะครับ tier สีส้มนะครับ tier สี่ก็มีแล้วนะครับผม เออ นี่ครับ ปืนน้ำแข็งเนี่ย ปืนไฟเนี่ย ถามว่าดีไหม ถึงปืนไฟจะโดน drop มาอยู่ tier สาม นะครับ แต่มันก็ยังใช้ได้กับหุ่นบางตัวครับ ความแรงของมันนั้นยังอยู่ครับผม นี่ฮะ โมดูลดีๆครับ มีให้ใช้นะทุกคน นี่เห็นไหม มีปืนน้ำแข็ง limited ด้วย แต่รู้สึกว่าจะเน้นปืนน้ำแข็งนะ โมดูลนี่ก็มีครับ นี่เห็นไหมมีโมดูลดีๆครับ กล่องละหนึ่งร้อยฮะ ผมเองยังดักคือหาโมดูลจากกล่องละร้อยครับ พอมาดูกล่องหนึ่งพันครับทุกคน นี่ฮะ เป็นไงครับ คนขับดีนะฮะ นี่ครับ คนขับดีๆทั้งนั้นนะ น้องคนนี้ขับใครเอ่ยจำไม่ได้ damage อ๋อ สร้าง damage เสียหายได้มากขึ้นนะ หุ่นยนต์อาวุธทั้งหมด โอ้ตัวนี้ก็ดีนะครับ โอ้โห นะครับ เพิ่มอาวุธทั้งหมดให้มากขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย ก็เรียกได้ว่าแจ่มแมวครับ แต่ว่าผมยังไม่มีตัวนี้แล้วนะ ผมยังไม่มีน้องคนนี้นะถ้าจำไม่ผิด นี่ครับ ปืนไททันครับ ปืนไฟระเบิดครับ ก็มีฮะ แมกเนเตอร์ครับ นี่ครับ สเนียครับ มีหมดนะ ปืนดีๆครับ เนี่ย มันแทบจะเป็นปืนปัจจุบันแล้วนะครับ ปืนที่ดีที่สุดนี่เกือบจะเป็นปัจจุบันแล้วนะ สะสมมันอยู่ในกล่อง หนึ่งพัน ครับ นะ โมดูลดีๆครับ นี่ฮะ พี ที ก็มีครับ เฮลก็ยังมาครับ นี่ครับ สโครก็ยังมีครับ เนี่ย โมดูล Amplify ก็มีครับ Nuclear Amplify ก็คือที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี่คือ เนี่ยกุญแจเนี่ยเพื่อนๆขอแค่ขยันเล่นอย่างเดียวฮะ เล่นอย่างเดียวครับ ไม่ต้องคิดมากเล่นเข้าไปครับ เล่นให้ดีที่สุดนะครับ คุณก็จะได้มีโอกาสได้ปืนดีจากกล่องกุญแจแล้วนะ เนี่ย แค่กล่องกุญแจนี่ก็ได้มาเยอะ ไม่รู้จะเยอะยังไงแล้วครับนะครับผม ซึ่งมันได้อยู่แล้วฮะ ทุกคนก็ต้องได้อยู่แล้ว ต่อไปครับ มาจากไหนอีกฮะ ทุกคนที่เล่นมาสักพักแน่นอนต้องเปิดโรงโรงผลิตได้นะครับ ก็คือเจ้าเวิร์กช็อปตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูฮะ ปืนในกล่องเอ้ยปืนในโรงงานครับ หรือในเวิร์กช็อปนั้น นี่ครับ มีปืนดีๆนะครับทุกคน เออ ที่ให้ผลิตนะครับ Hornet นี่ดูดเลือดอย่างแรงนะครับ ปืนลำโพงก็มีฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่สองนะครับ ที่ทำให้เรามาผลิตเองได้ฮะ สะสมชิ้นส่วนมาได้ชิ้นส่วนมาปุ๊บเอามาผลิตในนี้เลยครับ เพิ่มเติมเข้าไปฮะ อยากได้แบบไหนรุ่นไหนเห็นไหมครับ มีเกือบทั้งหมดนะฮะ มันจะมีอยู่ไม่กี่อย่างเท่านั้นที่ยังไม่ลงครับ เท่านั้นเองครับ นี่เห็นไหมฮะ แต่ข้อเสียของตรงนี้ก็คือนิดนึงก็ตรงที่ว่าการผลิตนั้นอาจจะต้องยาวนานครับ ถ้ามียังไม่ครบหกช่องเนี่ย เราผลิตกันนานนิดนึง แต่ถ้ามีครบหกช่องแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยผลิตได้ ไม่ถึงหนึ่งเดือนนะ เพื่อนๆก็จะผลิตได้หนึ่งกระบอกครับ นะครับ หุ่นยนต์ก็มีครับ เห็นไหมฮะ ครบเครื่องนะ อันนี้ผมไม่รู้จะผลิตอะไรนะ ผมก็ผลิตผลิตเจ้า Burner เนี่ยครับ Hellburner แทนนะ อ่า เอาไว้เล่นสนุกสนุกสนุกครับ สะสมไว้เฉยๆครับ นะ และการผลิตแบบนี้มันจะเห็นหลอดสีฟ้าด้านล่างไหมครับ มันจะทำให้เลเวลเต็มแล้วก็ได้ของได้รางวัลด้วยนะ เออ ได้เงินได้ทองนะครับ ไม่ใช่ผลิต บางคนบอกไม่ผลิตหรอกมันนานกว่าจะได้นะครับ แต่พอได้แล้วมันได้เงินด้วยนะทุกคน ไม่ใช่ว่าผลิตเสียตังค์อย่างเดียวได้หุ่นได้เงินด้วยนะ โอเคครับผม มาถึงตรงนี้แล้วก็จะมีสายกิจกรรมครับ กิจกรรมก็แน่นอนนะฮะ นี่ครับ กล่องสุ่มครับ เนี่ยกล่องสุ่มต่างๆเนี่ย มีให้เพื่อนได้สุ่มกัน เห็นไหมครับ ปืนดีทั้งนั้นแหละครับ หุ่นใหม่นะครับ เนี่ยครับ หุ่นพวกนี้ไม่ได้ตกรุ่นนะครับผม เป็นหุ่นเมตาทั้งนั้นนะ นะครับ หุ่นเมตาทั้งนั้นเลยเนี่ย ขยันเล่นครับ ทำกิจกรรม เนี่ยครับ ของที่ดีครับ มีมาทั้งนั้นครับ ได้มากได้น้อยอย่าไปซีเรียสครับ ตามกำลังของเราครับ นะฮะ คะแนนการทำภารกิจนั้นก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะ มียากบ้าง ไม่ยากบ้างปะปนกันไปครับ นี่ครับ และครั้งนี้ครับ ระบบปฏิบัติการ E ซึ่งเป็นตัวกำหนดที่เราจะได้เหรียญเยอะเหรียญน้อยเนี่ย ก็เรียกได้ว่าแจกของฟรีเยอะครับ นี่ก็มีเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ช่องกันเลยทีเดียวนะ ของฟรีครับ ผมรู้สึกว่ามันเยอะกว่าแต่เก่านะ หรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจ แต่ผมคิดว่าเยอะกว่าเก่าครับ คลิปนี้ตั้งใจมาเลยครับ เพื่อจะได้ทำให้เพื่อนๆได้เห็นนะ ว่าปืนใหม่นะครับ มีให้นะครับ นะ ปืนดีๆเนี่ยหาได้ไม่ยากครับ ขอแค่เพียขอแค่ว่าเราเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะ จัดลำดับการเล่นให้ถูกต้องครับ เราอยู่แรงไหนนะครับ ควรใช้หุ่นแบบไหนก่อนนะครับ แล้วก็เก็บสะสมพยากร เอ้ย ทรัพยากร เพื่อวันหนึ่งเราได้หุ่นดีๆ ปืนดีๆ แล้วเอามาอัปเกรดนะครับ แล้วก็เลื่อนขั้นไปเรื่อยๆฮะ ยิ่งขั้นสูง ยิ่งได้ทรัพยากรเยอะครับ นะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ตกหล่นตรงไหนหรือเปล่าเอ่ย แล้วก็ที่สำคัญครับ การดูโฆษณานะ มันก็จะได้ชิ้นส่วนนี่ครับ เห็นไหม ชิ้นส่วนหุ่นยนต์ครับ ชิ้นส่วนปืนพวกเนี้ย เนี่ย เล่นทำภารกิจรายวันนี่ก็วันละร้อยละร้อยครับ มันอาจจะดูน้อยนะ แล้วเอาไปผลิตต่อครับ มันก็จะได้เยอะไปเองฮะ นะครับ การหาของในเกม War Robot เนี่ย บอกได้เลยว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ ส่วนสายเติมนี่ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดอะไรกันเลยฮะ ปัจจุบันนี้สายเติมเนี่ย เบามือไปเยอะครับ เพราะว่าเขามีการลดราคากันมากมายครับนะ นะครับ ราคาไม่แพงก็สามารถเป็นเจ้าของตรงนั้นตรงนี้ได้อะไรได้อะไรประมาณนี้ครับ ทองเทิงก็ไม่แพงนะ เนี่ยไหมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ นะครับ แต่ก็มีจังหวะอันนี้ถือว่าแพงอยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามีจังหวะที่ดีๆ มันก็จะไม่แพงนะ เพราะฉะนั้น นะครับ เกมทุกเกมนะครับ ผมบอกเลยตั้งแต่ผมเล่นเกมมาเนี่ยผมก็เล่นหลายเกมมากๆนะ เพราะเป็นคนที่ชอบเล่นเกมหลากหลายแนวครับ มันต้องมีการเก็บสะสมเลเวลครับ ต้องมีการไต่เต้าครับ มันไม่มีการ มันแบบ มันไม่มีทาง หรือมันมีทางครับ มันก็ลง ไอ ดี แล้วก็อย่างที่ผมแจกเนี่ยก็อาจจะได้ของนะครับ ถ้าคุณดวงดี ก็จะได้ของมาง่ายๆนะครับ ทุกเกมมันจะเป็นคล้ายๆกันครับ เราต้องเริ่มต้นนะครับ ขยันขันแข็งในการเล่นนะครับ มีใจรักนะครับ ถ้าเราชอบจริงๆ นะครับ แบ่งเวลาในการเล่นนะครับ วันหนึ่งอย่างน้อยสัก สองสาม ชั่วโมงขอให้มี รับรองเลยว่า นะครับ คุณก็จะได้เล่นอย่างสนุกครับ มีของใช้นะ ต่างๆนานา โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับคลิปขอมาจัดให้ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ